สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับในส่วนของการดูดวงโดยไพ่ยิปซีนะวันนี้เป็นคิวของราศีเอ่อมังกรแล้วนะครับโดยผมจะดูเป็นรายอาทิตย์นะครับก็คือนับจากตอนนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับช่วงนี้นะครับโดยผมจะดูไปในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภแล้วก็ความรักนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกร โอเค ชาวราศีมังกรนะครับใบแรกนะครับ The Hangman นะ ใบแรก ใบที่สอง Ace of Swords นะครับ และใบที่สาม Four of Cups นะครับ โอเค ชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้ การงานของคุณนะครับคุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดเรื่องการงานนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับค้าขายหรือแม้แต่คนที่ เป็นลูกจ้างนะครับทำงาน บริษัท อะไรอย่างนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจได้รับผลกระทบนะครับการค้าขายไม่ดีนะครับหรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่า ตกงานโดนลดเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับการทำงาน ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดนะ แต่ผมมองว่าในระยะต่อไปนี้นะครับ น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะ คุณน่าที่จะมีเอ่อได้รับโอกาสใหม่ๆซึ่งนำไปสู่ การ ทำงานใหม่ๆนะครับหรือว่า มีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณ เอ่อได้เงินนะครับ สำหรับ คนที่ค้าขายทำธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับผมอย่าเพิ่งเครียด ต้องสู้ครับ ต้องสู้แล้วก็ ใช้โอกาสนะครับใช้ความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่นะครับ เชื่อว่าคุณจะผ่านช่วงนี้ไปได้นะคนที่ค้าขายครับก่อนหน้านี้ถ้าแบบโอ้มันขาดทุนอะไรมากมายครับ ก็ลองหาวิธีดูครับมันน่าจะมีช่องทางอยู่นะแล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณนะครับหรือคุณอาจจะสู้ในแบบเดิมๆก็ได้นะครับสถานการณ์บางทีเวลามันช่วยเราได้นะครับคนที่ตกงานนะครับคนที่ตกงานนี่ฟังไว้เลยนะครับคนที่ตกงานมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะครับ ถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบนี้นะครับแล้วคุณมีงานใหม่ๆเข้ามาอย่าเพิ่งคิดมากครับผมทำได้ทำไปก่อนนะครับส่วนคนที่มีงานทำอยู่แล้วนะช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเครียดเรื่องงานอาจจะมี ข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะครับลองพิจารณาดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณถ้าเกิดคุณเครียดเรื่องงานคุณยังมีงานทำอยู่แล้วคุณเครียดเรื่องงานมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณคุณควรจะไปหรือเปล่าตรงนี้ผมตอบไม่ได้นะเพราะว่า ดูแล้ว เกรงว่าถ้าคุณยังอยู่ที่เก่าได้อยู่อาจจะดีก็ได้นะครับแต่ถ้าไปที่ใหม่ผมก็ต้องตอบว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะดีหรือเปล่านะ ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งเครียดนะครับถ้าคุณเครียดมากๆเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับทุกคนมีโอกาสนะครับสถานการณ์แย่ๆมันผ่านไปได้ด้วยเวลาครับผม ต่อไปนะครับ เรื่องของการเงินนะชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรนะครับ ใบแรกนะครับ The Sun นะครับ ใบที่สอง Justice นะครับ และใบที่สาม Nine of Swords นะครับ สถานการณ์การเงินของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องไปเริ่มต้นหาเงินใหม่นะฮะ ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคุณแต่ช่วงนี้ก็มีโอกาสดีๆนะแต่คุณจะต้องไปเริ่มใช้กับใช้ความสามารถในการหาเงินของคุณเองนะช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่สดใสมากนักแต่ก็ไม่ใช่ช่วงที่เลวร้ายนะจนเกินไปนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเป็นช่วงที่คุณจะต้องมานั่งพิจารณาว่าที่ผ่านมาการเอ่อการใช้เงินการหาเงินของเราเนี่ย มันมันเป็นอย่างไรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่าเรา ขยันทำมาหากินมากเพียงพอไหมนะครับ ถ้ายังไม่เพียงพอถ้าคำตอบของคุณคือไม่เพียงพอแนะนำว่าให้คุณสู้ให้มากขึ้นนะครับใช้จ่ายนะครับควบคุมการใช้จ่ายให้ดีนะครับหาเงินให้มากขึ้น คุณน่าจะสถานการณ์ทางการเงินของคุณน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ รู้สึกว่าช่วงนี้ฉันโอ้แย่จังเลยมันไม่ดีเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับผม ลองหาโอกาสดีๆนะครับให้มากขึ้นนะครับน่าจะทำให้คุณ make money ได้นะครับคุณมีความสามารถนะครับคุณเป็นคนมีความสามารถคุณต้องคิดอย่างนี้นะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถโอกาสมันรอคนมีความสามารถอยู่เสมอนะครับ พยายามใช้ความสามารถของคุณให้ให้เกิดประโยชน์ make money จากมันให้ได้นะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองครับผมชาวราศีมังกรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโชคลาภชาวราศีมังกรช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลย ใบแรกนะครับ The Star นะครับ ใบที่สอง Two of Pentacles นะครับ และใบที่สาม Temperance นะครับ ช่วงนี้นะครับชาวราศีมังกรนะครับถือว่าโชคของคุณค่อนข้างดีนะคุณมีโชคทีเดียวนะคุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ดีเลยนะช่วงนี้ ถึงแม้ว่าการเงินกับการงานของคุณจะไม่โดดเด่นมากมายนะแต่เรื่องโชคลาภของคุณค่อนข้างโอเคนะคุณมีโอกาสได้รับลาภลอยนะครับโชคลาภลาภลอยเลยแหละอ่ะ แล้วก็ถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคเรื่องตัวเลขมีโอกาสนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสถานการณ์ทางการเงินกับการงานของคุณไม่ได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ พยายามลงทุนโดย มองสถานะการเงินของตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคเล่นหวยอะไรอย่างนี้เล่นได้นะครับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างช่วงนี้ มีโชคนะแต่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการ ลงทุนในการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ลงทุนอย่างพอดีไม่ใช่ทุ่มเงินลงทุนไปนะครับเดี๋ยวจะหน้ามืดนะครับ พยายามลงทุนอย่างมีสตินะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับ ก็นะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับช่วงนี้ก็โอเคนะโชคลาภไม่แย่นะครับต่อไปที่เรื่องของความรัก ใบแรก Page of Cups นะครับ ใบที่สอง Seven of Pentacles นะครับเจ็ดเหรียญและใบที่สาม Five of Pentacles นะครับห้าเหรียญ โอเคช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับความรักของชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้บางคนเนี่ยชาวราศีมังกรบางคนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังพิจารณานะครับถึง ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับว่าควรจะไปต่อไหมมันไปต่อดีหรือเปล่าหรือเราควรจะต้องปรับความสัมพันธ์อย่างไรนะครับ บอกอย่างนี้ครับผมว่า ให้มองสถานการณ์ของตัวเองเป็นหลักนะครับคุณมีความสุขกับความรักในปัจจุบันหรือเปล่านะครับถ้าคุณมีความสุขกับความรักในปัจจุบัน ก็ไม่มีปัญหาครับผมทุกความสัมพันธ์มันมีสิ่งที่ต้องปรับต้องจูนกันอยู่แล้วนะครับอย่าไปคิดมากครับผมถ้าคุณมีความสุขและคู่ของคุณก็มีความสุขคุณอย่าเพิ่งไปคิดมากคุณทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าดีนะครับและมีความสุขกับตัวเองมันก็จะดีเองนะครับ ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่นะครับตอนนี้เป็นโสดอยู่ ตอนนี้อาจจะมีคนที่เข้ามานะครับ มาเป็นตัวเลือกให้คุณมานำเสนอความรักนะครับมาแสดงความรักให้กับคุณ คุณกำลังอยู่ในอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเขาเข้ามาแบบนี้ฉันควรจะสานสัมพันธ์ต่อดีไหมนะครับ บางคนก็คิดถึงเรื่องในอดีตนะครับอาจจะเป็นความรักในอดีตหรือบางคนก็คิดถึงความสุขในอดีตหรือว่าอาจจะคิดถึงความสุขของชีวิตของตัวเองในช่วงที่เป็นโสด ก็ต้องบอกว่าให้คุณพิจารณานะครับจากความรู้สึกของคุณเองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ตัวเองเป็นหลักนะครับ ดูว่าความรู้สึกที่ถ้าสมมติคุณเป็นคนโสดแล้วมีคนเข้ามาคุณก็ต้องพิจารณาว่าคุณ happy กับคนที่เข้ามาไหมคุณ happy กับการที่จะมีแฟนหรือยังนะครับลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ตรงนี้คุณต้องเป็นคนให้คำตอบกับตัวคุณเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณนะครับว่าเอ๊ะฉันควรจะมีการปรับจูนอะไรนะครับเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือราบรื่นขึ้นนะครับ ก็ ต้องเป็นเรื่องของคนสองคนนะโดยที่ถ้าตัวคุณเองนะครับรู้สึกว่าต้องปรับอะไรอยากให้แฟนของคุณปรับอะไรก็ลองคุยกันดูครับผมมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนถ้าแฟนของคุณรู้สึกว่าคุณต้องปรับอะไรก็แนะนำว่าถ้าเราคุยกันก็บอกเขาตรงๆว่าเอ๊ะมีอะไรที่เราชอบหรือเปล่าที่เธอไม่ชอบหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ชอบอะไรเราควรจะปรับอะไรไหมปรับตัวเข้าหากันดูไหมเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ลองดูครับผมมันไม่ใช่เรื่องที่คุยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนบางคนนะครับที่ เอ่ออย่างที่ผมอยากจะแนะนำชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องในอดีตเนาะถ้าเราเคยมีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีในอดีต ปัจจุบันมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ พิจารณาดีๆนะครับ อย่าให้ทุกอย่างมันมาจากอดีตแล้วมามามาประกอบการตัดสินใจของคุณนะครับ อดีตเป็นบทเรียนที่นำมาสู่ปัจจุบัน และปัจจุบันที่ดีนำไปสู่อนาคตที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ควรที่จะ เอาอดีตมาเป็นบทเรียน แต่ไม่ใช่เอาอดีตมาเป็นข้อพพิจารณาตัดสินทุกอย่างในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระต่างสถานการณ์กันนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ช่วงนี้โชคลาภของคุณไม่แย่นะครับ การงานการเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ขอให้มีความพยายาม คุณเป็นคนมีความสามารถครับผม เชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นภายใต้ความสามารถและความคิดของคุณ ความรักนะครับ ก็พิจารณาดีๆ ตัวคุณเองต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าชอบการดูดวงแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม